สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม Shades SPD
วันนี้เรามีระบบสมาชิกเริ่มต้น สามสิบห้า บาท มีอีโมจิแล้วก็ป้ายผู้สนับสนุน เพื่อให้รู้ว่าเราติดตามมานานแค่ไหนแล้ว แก๊งน้ำปั่นจะมีการแชร์เทคนิคต่างๆ ให้ทุกคนได้รับรู้กัน แก๊งชาไข่มุกก็จะมีการเล่นเกมร่วมเล่นเกม แล้วก็ทำคลิปแล้วก็สามารถ add เพื่อนมาในเฟซกันได้นะครับ และแก๊งสุดท้ายเลย เราจะมีการเล่นเกมให้ไต่สิงสนามแต่ละอย่างเราสามารถทำได้หมดเลย เพียงแค่คุณอยู่แก๊ง Shades เท่านั้นเอง สวัสดีครับวันนี้พวกผม Shades SPD นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Speeddrifter กันนะครับ เห็นอะไรอยู่ตรงนั้นไหมนั่นนะครับ นี่เลยนะม้านิลมังกร <laughs> ไม่ใช่นะครับ ซึ่งม้าตัวนี้นะครับก็ชื่อว่าเมเน่นะครับ ก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็มาจากตัวนี้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยคือมันจะเป็นนี่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับมี skill นะครับที่ skill ที่สองนะคือรับผลกระทบจากสายฟ้ามหาโหดนะครับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ nitro มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เพิ่มระยะเวลา mini boost ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีนะครับภายใน เจ็ด วินะคือถ้าเกิดว่าเรามีแล้วเนี่ยคือเราก็สามารถใช้ skin ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง skin ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มคุณสมบัตินะครับนี่เลยนะ skill ที่สามนะครับเพิ่มโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระยะเวลา mini boost นะครับเพิ่ม ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีนะครับก็จากเดิมนะ ก็จากเดิมนะครับก็จะเป็นเอ่อ จากเดิม มันเอ่อสามสิบห้าวิ เอ้ยไม่ใช่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ mini boost เนี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่งหก วินาทีนะครับเมื่อเราใส่ skin ตัวนี้นะครับก็เพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ระยะเวลา mini boost นะครับเพิ่ม ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับภายใน เจ็ด วินะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับก็สามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะ Pet Sanctuary นะครับก็นี่เลยนะกลับเอามาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับทางด้านของเสือดำหรือว่าทางด้านของเต่าหรือว่าทางด้านของสัตว์เก่าๆนะครับก็เอาออกไปหมดแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะเอากลับมาขายเมื่อไหร่นะครับก็ตอนนี้ทางด้านของเอ่อน้องม้านะครับก็ได้กลับมาขายนะก็สำหรับใครที่อยากมีนะครับเป็นคอลเลกชันนะครับก็สามารถเข้าไปเติมได้เนาะส่วน skin นะครับก็สามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะเข้ามาที่มุมซ้ายบนนี่เลยนะครับ Limited นะครับนี่เลยนะครับ Galaxy White Mane นะครับภารกิจตามหาสัตว์ในตำนานถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเท่านั้นนะครับก็เข้าไปเลยนะ ก็ อันนี้คือได้ครบมาหมดแล้วนะครับ ได้สัตว์เลี้ยงมาหมดแล้วนะครับ คือตอนนี้คือมันจะมีมันจะมีแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นะ คือแนะนำว่าให้เราเลือกเป็นเอ่อสิบใบรวดเลยนะครับ เพราะสิบ สิบใบรวดเนี่ยคือมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสได้ของถาวรด้วยนะครับ หรือว่าทำการรีเซ็ตตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีเอ่อ เรามีของที่ไม่พอใจนะครับ เรากดรีเซ็ตไปได้นะครับ พอเรากดรีเซ็ตไปเนี่ยคือมันจะรีของมาให้เรานะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยคือเมื่อเราทำแต้มนะครับ ให้ครบ หกสิบ แต้มนะ คือมันก็จะได้ของ Pet Sensory นะครับ มา สามสิบห้า อันเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ เพราะว่า สามสิบห้า นั้น สามสิบห้า อันเนี่ยตกอยู่ประมาณ หกร้อย เพชรนะ ถ้าเกิดว่าเราสุ่ม เอ่อ สิบ ใบเนี่ย คือแบบคิดดูนะ คือเราจ่าย เราจ่าย skin มาแค่ ห้าร้อย เพชรนะครับ ส่วนเราได้ เอ่อ เราได้หลอดชาร์จมา สามสิบห้า อัน คุ้มมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ เอ่อ เรากดเริ่มไปเลยดีกว่านะครับ อ่า เรากดไปนะครับ เนี่ย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรากด หนึ่ง รอบนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบ ไดมอนด์นะครับ ส่วนถ้าเรากด สิบ รอบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ ก็มันจะ ดีมากเลยนะครับ มา เดี๋ยวเรากดกันเลยดีกว่านะครับ เรากดให้ดูนะ เรากดให้ดูเฉยๆนะครับ อ่ะ มันครั้งละ ยี่สิบ ไดมอนด์นะครับ อ่ะ เราได้มาแต่ง กดไปนะครับ อ่า เราได้เสื้อถาวรนะครับ ดีดีดี คุ้มคุ้มคุ้ม <laughs> คุ้มคุ้มคุ้ม เราก็พูดถึงกิจกรรมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการน้องม้าตัวนี้นะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ เอ่อ challenge กันนะครับ ซึ่ง เอ่อ เราจะทำ ซี ซี ดับเบิลยู ไม่ใช่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี เออ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี นะครับ ไม่ใช่มวยปล้ำ นะ นะ คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี เนี่ยคือเป็น เอ่อ เทคนิคที่ตำนานเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา <laughs> นะ คือแรกๆเนี่ยคือแบบ โอ้โห ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี อย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะทำได้ เอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี หรือว่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู หรือว่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ ก็ยังคงเป็น ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ ถ้าเรามีรถคันนี้นะครับ นี่เลย Swift Meteor นะครับ ก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ สำหรับรถคันนี้เนาะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ในคลิป เอ่อ ที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี นี่ครับ สามารถที่จะเอาชนะทุกคนได้หรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาครับ เราจะมาทำ ซี ซี ดับเบิลยู ไม่ใช่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี เออ บ้าบอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี นะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะใช้เป็นเอ่อ ไวท์เมเน่นะครับ ก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ดีนะ เออ จริงๆ ดี มา ปึ๊บ โอเวอร์ดิฟ ไม่ใช่ โอเวอร์ดิฟ สแนปไป ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะมาดู เอ้ย W W C เออ ปึ๊บ ปึ๊บ W W ปึ๊บ W W C โอ้ย เราจะสู้เขาได้เปล่าวะ โอ้ย W W C โคตรเท่อะ คือแบบ ไอ้นั้นอะ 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 เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ สีของ สีของบูสต์ ของ ของ ของสัตว์เลี้ยงอะ โคตรเท่ มา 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 W W โอ้ อีกแล้ว เออ เออ W W C ปึ๊บ W W C หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ บางโค้งคือแบบ เออ ไม่ทันอะ คือแบบถ้าเรา ถ้าเราใช้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ไป ไป ปึ๊บ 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 กด คือสี สีของ เอ่อ สัตว์เลี้ยงเนี่ย คือค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะครับ เป็นสีแบบ เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวจริงๆ W W C ปึ๊บ ปึ๊บ เกมเป็นแท้ง W W C ยังบูทยาวๆไป เอ้ย C W W เฉยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นไง เออ โคตรดีอ่ะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ คือแบบเลี้ยงบูทได้นานมาก W W C เว้ย เออ <laughs> ขอโทษครับ W <laughs> เพิ่ม W W C ปึ๊บ W C สไลด์ดี อื้อหือ ปัก รถพังอ่ะ บอกเลย ปึ๊บ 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 W W C W W C What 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 <laughs> W W C ทำอะไรไม่เป็นเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยเมื่อกี้ มา ด่านนี้ก็ได้อยู่นะ W W C นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย W W C สวย W W C สวย เฮ้ย อื้อหือ มัวแต่ห่วง W W C ไม่ได้ห่วงไอ้โค้งเลย ปึ๊บ W W C เอาไป หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บ W W C W C หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ชนอีกแล้ว เออ เหมือนคนเล่นไม่เป็นอะ <laughs> W W C ปึ๊บ ปึ๊บ เปล่า เรา เราแค่แบบ เออ แบบ ทำแบบว่า เออ อ่อน อ่อนให้หน่อย อะไรเงี้ย เออ ปึ๊บ C ปึ๊บ ปึ๊บ เออ เกือบไม่ทัน ดูนะ เราจะแซง โดยใช้การ เอ่อ W W C W C เออ W W C โอ้ W W W C เลย เอื้อ อันนี้เล่นขำๆนะครับ เล่นขำๆนะ เออ เราเล่นจริงจังสักตาไปนะครับ โดยเราจะมี เอ่อ ไว้ไม่แน่นะ สกินใหม่นะครับ สุดสวยนะ อนาคตมันจะมี เอ่อ สกินมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับ เอ่อ สัตว์เลี้ยงหมาป่านะ คือ สวยแล้วไง อื้อหือ อืม ชนอะไรกันนักหนา ว้าว ชนอะไรกันนักหนา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ปึ๊บปึ๊บ ดิฟ หนึ่งสอง โอ้ยดิฟ ปึ๊บ หนึ่งสอง ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสอง ปึ๊บ เอ้ยเกือบชน ปึ๊บ เอ้ยโอ้โห โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บเอ้ย <laughs> ไม่ชินเลย นะครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอืม อันนี้คือแบบขนาดพลาดเยอะโอ้โหเลขสวยเลยหนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี นะก็บางตาคือแบบเล่นเล่นแบบงองอย <laughs> นะคือแบบเล่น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 นะครับแบบจับเล่นนะคือแบบเล่นเล่นไป <laughs> นะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยว อี พี หน้านะครับก็จะเป็น เราจะมาเล่นรถเก่ากันนะครับรถเก่าๆนะว่ามันยังพอไหวอยู่หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมนะอย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามากดดูกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมไปซื้อ skin ม้ากันนะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะแล้วก็รถ Swift Meteor นะครับก็อย่าลืมเข้าไปซื้อกันได้นะครับก็วันนี้นะครับขอขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย